ไม่มีทางที่เราจะหลีกเลี่ยงสัญญาณหลอกได้นะครับ เราพิจารณานู่นนี่ประกอบแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยในตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่มีอะไรชัวร์นะครับดังนั้นทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่าตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยมันอยู่ในภาวะอะไรนะครับภาวะขาขึ้นเนี่ยเล่นเบรกเล่นง่าย
อาจารย์ครับมาถึงความรู้ระหว่างบรรทัดสำหรับวันนี้ครับ อาจารย์เราเคยได้ยินบ่อยมากนะสัญญาณหลอกอ่ะนะเคยได้ยินแต่ผีหลอก <laughs> เวลามาดูเทคนิคจริงๆโอ้โหสัญญาณหลอกเนี่ยเพียบเลยโดยเฉพาะช่วงตลาดผันผวนหลอกยังไงนะทะลุต้าน นะทำท่าจะขึ้นดันไม่ขึ้นแท่งเขียวยาวๆทะลุแนวต้านพร้อมโวลุ่มวันเดียววันต่อมาแดงซะแล้วและแดงคุมเขียวเมื่อวานมิดเลยก็มี หรือในทางตรงกันข้ามนะครับหลอกว่าลงแต่กลับเด้ง นะวันนี้โอ้โหแท่งแดงยาวเลยทะลุแนวรับลงไปวันรุ่งขึ้นเขียวสวนกลับมาเฉยเลย ทะลุแนวรับเดิมที่หลุดลงไป ตอนนี้กลับกลายเป็นแนวต้านก็ทะลุกลับขึ้นมาแล้วด้วยตกลงยังไงอาจารย์นะครับเราจะดูยังไงว่าไหนสัญญาณหลอก หรือไหนสัญญาณจริง ถ้าดูไม่รู้ จะรู้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เราควรจะมีวิธีรับมือหรือแก้ไขยังไงครับอาจารย์แชมป์ครับ
ก็ต้องพูดตามความเป็นจริงนะครับว่า ยังไงเนี่ยไม่มีทางที่เราจะหลีกเลี่ยงสัญญาณหลอกได้นะครับ เราพิจารณานู่นนี่ประกอบแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยในตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่มีอะไรชัวร์นะครับดังนั้นสัญญาณหลอกเนี่ยมันไม่มีทางที่จะหลบได้หมดอยู่ละโอเคหลบบ้างเนี่ยมันพอเป็นไปได้นะครับแต่หลบได้หมดเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ก็อาจจะต้องพิจารณาประกอบก็คือเรื่องของสภาพตลาดเนี่ยนะครับก็คือถ้าสภาพตลาดมันดีเนี่ยถ้าตลาดหุ้นเนี่ยมันขึ้นนะครับสมมุติตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นไปทำ new high เนี่ย เวลาหุ้นเบรกเนี่ยหุ้นเบรกทำ new high ขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่มันจะเป็นการเบรกจริงเนี่ย มันก็สูงกว่านะครับแต่ในขณะที่ตลาดหุ้นเนี่ยมันดูเป็น sideway นะครับมันดูเป็น sideway เวลาหุ้นเบรกเนี่ย โอกาสที่มันจะเบรกหลอกเนี่ยมันก็มีเยอะขึ้นนะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะพอดูได้เนี่ยมันคือเรื่องของตัวสภาพตลาดนะว่าสภาพตลาดโดยรวมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับถ้าตลาดมันดีเนี่ย มันก็เวลาเบรกเนี่ยหุ้นเบรกเนี่ยมันก็เหมือนมีแรงหนุนช่วยอยู่ข้างหลังดันอีกทีนึงแต่ถ้าเกิดตลาดเป็น sideway เนี่ยแล้วถ้าหุ้นเบรกนะครับมันก็เหมือนยังขาดแรงหนุนนะครับคือเหมือนมันต้องไปด้วยตัวของมันเองเนี่ยเหมือนมันไม่ได้มีกระแสน้ำเนี่ยพัดช่วยไปทางนั้นนะครับดังนั้นสัญญาณหลอกเนี่ยมันก็จะเกิดบ่อยขึ้นดังนั้นทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองก่อนว่า ตอนนี้ตลาดหุ้นเนี่ยมันอยู่ในภาวะอะไรนะครับภาวะขาขึ้นเนี่ยเล่นเบรกเล่นง่ายแต่ถ้าเกิดเป็นภาวะ sideway เล่นเบรกเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องระวังมากขึ้นนะครับคือเวลาเบรกเนี่ยเราก็ต้อง ปกติเนี่ยเบรกเราก็ต้องดูว่าเบรกแล้วมันมี upside ด้านบนเนี่ย เยอะแค่ไหนนะครับคือถ้าตลาดมันดีเนี่ยตลาดเป็นขาขึ้นอยู่เนี่ยบางทีเบรกไปเนี่ยแล้วผมเห็น upside มันไม่เยอะมากเนี่ยแต่มันก็โอเคน่าจะพอเล่นได้เพราะว่าตลาดมันดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตลาดแบบเป็น sideway แล้วหุ้นมันเบรกเนี่ยผมก็จะไปเช็ค upside ก่อนว่า upside ด้านบนเนี่ยมันเยอะไหมนะครับถ้ามันไม่เยอะเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้คุ้มในการเล่นแบบ breakout แต่ถ้าเกิด upside ด้านบนมันเยอะเนี่ยมันก็อาจจะคุ้มในการเล่นแบบ breakout ขึ้นไปนะครับดังนั้นมันก็ต้องดูหลายอย่างประกอบนะครับที่ผมยกตัวอย่างให้วันนี้ก็สภาพตลาดนะครับแล้วก็ upside ว่าถ้าเบรกไปแล้วเนี่ยคือเราต้องเวลาเราซื้อเบรกเนี่ยเราก็ต้องเผื่อไว้ละว่ามันมีโอกาสจะหลอกนะแต่ถ้าเกิด upside มันคุ้มมากพอเนี่ยมันก็คุ้มกับความเสี่ยงที่จะเจอการเบรกหลอกนะครับ
ครับในทางตรงกันข้ามนะถ้าเป็นการเบรกทะลุ แนวรับข้างล่างลงไปเป็นตลาดขาลงเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์แชมป์ครับ
ใช้หลักการเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าสมมุติตลาดหุ้นมัน sideway อยู่เนี่ยเราก็เห็นว่าหุ้นเนี่ยเราเปิดกราฟเซ็ตดูเราก็จะเห็นว่าเซ็ตเนี่ยมันก็ไม่ได้ลงมาทำ new low นะครับแต่ถ้าเกิดหุ้นที่เรามีเนี่ยอยู่ดีมันหลุดแนวรับลงมาเนี่ยเราก็ควรจะต้องคิดละว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับตลาดก็แทบไม่ได้ลงทำไมหุ้นเราลงเนี่ยเวลา ผมเห็นตลาดหุ้นมัน sideway เนี่ยแล้วตัวไหนหลุดแนวรับเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะค่อนข้างแนะนำว่าอาจจะต้องยอม stop loss ออกไปก่อนยกเว้นมันจะมีสัญญาณอื่นมาเป็นตัวขัดแย้งขึ้นมาจริงๆถึงจะแนะนำว่าหลุดมาเนี่ยยังไม่ต้องกลัวนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าตลาดเป็น sideway แล้วมันมีหุ้นตัวนึงเนี่ยอยู่ดีก็หลุดแนวรับลงมาเนี่ยเราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรแย่กว่าสภาพตลาดโดยรวมหรือเปล่านะครับมันเลยหลุดแนวรับลงมานะครับ
ครับอาจารย์แชมป์ครับเพื่อปิดประเด็นนี้นะครับ ถ้า เป็นการ ทะลุนะครับเป็นการทะลุแนวต้านขึ้นมาในช่วงขาขึ้นแล้วปรากฏว่าทะลุแนวต้านสำคัญแล้วทำนิวไฮด้วย ไม่มี ราคาด้านซ้าย ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้ดูเลยอันเนี้ยนะครับเวลาเราจะคาดการณ์ว่าเอ๊ะนะ break high ขึ้นมารอบนี้แล้วจะไปไกลถึงไหนเครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะช่วยเราได้ในภาวะแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็น indicator ตัวไหนครับอาจารย์แชมป์
จริงๆนะครับจริงๆเนี่ยคือปกติเวลาหุ้นมัน break new high นะครับ สิ่งหนึ่งที่ควรจะทำนะครับก็คือจริงๆเนี่ยไม่ต้องไปหา target อะไรมันหรอกนะครับก็คือ ถ้ามันทำ new high ก็ปล่อยมันไปนะครับคือปล่อยมันไปเลยนะครับคือปกติเนี่ยเวลาเราซื้อหลักการด้วย trend following เนี่ยคำว่า trend following ก็คือเราจะปล่อยตามเทรนไปเรื่อยๆนะครับโดยหลักการเนี่ยจริงมันไม่ควรจะมี target ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นวิธีการดีที่สุดเนี่ยเบรกแล้วก็ โอเคก็ let profit run ไปเรื่อยนะครับแต่ธรรมชาติของมนุษย์นะครับเราก็อยากรู้ target นะครับเครื่องมือดีที่สุดเนี่ยมันก็เลยเป็น Fibonacci expansion นะครับในการใช้วัด ราคาของเป้าหมายนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมก็คิดว่า มันก็ไม่ได้มีความแม่นอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับโดยรวมผมก็แนะนำว่าก็ let profit run ไปดีกว่านะครับเวลาหุ้นมัน break new high เพราะว่าตามหลักการเนี่ยที่ผมบอกให้ฟังก็คือว่า break new high มันคือการเล่นแบบ trend follow นะครับคำว่า follow ก็คือเราก็ตามมันไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้แบบ
อืม
ต้องไปมีจุดในการ take profit นะครับการที่เราบอกเราเป็น trend following แต่มีจุด take profit เนี่ยมันก็ดูมีความขัดแย้งในเชิงของปรัชญาการลงทุนอยู่นิดหนึ่งนะครับก็ต้อง
ครับ
ลองนำไปคิดเพิ่มเติมดูนะครับ
แต่ต้องมีจุดล็อกกำไรเพื่อไม่ให้เป็นการตีรถเที่ยวเปล่าด้วยหรือเปล่าครับอาจารย์แชมป์
ไอจุดด้านล่างเนี่ยจุดด้านล่างเนี่ยจุดล็อกกำไรเนี่ยจุด stop loss เนี่ย คือไม่ว่าเราจะเล่นแบบ สวนเทรนเล่นแบบตามเทรนเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับมันต้องมีจุด stop loss อยู่แล้วนะครับแต่แค่จุด take profit เนี่ยมันอาจจะไม่มีมันก็คือก็ปล่อย run ไปเรื่อยจนกว่ามันจะหลุดตัว trailing stop นะครับก็อาจจะใช้เป็นเส้น up trend line ก็ได้นะครับหรือหุ้นตัวไหนขึ้นแรงๆเนี่ยก็อาจจะใช้เส้น SMA แบบสัก10วันก็ได้นะครับ
อืม
หรือว่าถ้าหุ้นตัวไหนที่แบบตามธรรมชาติมันผันผวนเนี่ย10วันอาจจะสั้นไปก็อาจจะเป็น20วันก็ได้นะครับก็ต้องไปพิจารณานะครับใน character ของหุ้นตัวนั้นอีกทีว่ามันผันผวนเยอะแค่ไหนนะครับแล้วเส้นไหนน่าจะเป็นเส้นที่ดีนะครับในการจะจับมันนะครับ
หลักสูตรล่าสุดที่เพิ่งจบไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ Basic to Digital Assets นะรอบสดใครไม่ทันชมย้อนหลังได้นะแล้วก็ยังมี Q&A สดอีก2รอบท่านที่พลาดสมัครรอบสดเนื่องจากเต็มเนี่ยตอนนี้รอบชมย้อนหลังนะครับสามารถติดต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ